ค่ะตอนนี้เรามาอยู่ในบูธของหมูยอมณีจันทร์นะคะ เราอยู่อีสานแล้วเราก็ต้องมามาดูหมูยอนะคะ ว่าอร่อยขนาดไหนนะคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะค่ะคุณไอซ์ค่ะ
คุณไอซ์นะคะ คุณไอซ์เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาทำผลิตภัณฑ์นี้ขายดีมากขนาดไหนคะ
ก็ในวันแรกที่ทำนะคะเราเราเรามองค่ะเรามองว่าหมูยอเนี่ยมันสามารถแปรรูปได้เราก็เลยมองว่ามันน่าจะทำเป็นธุรกิจให้เราได้แล้วสำคัญคือเรา
งั้นเชิญ อืม
อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ก็เลยมามาลองเข้าในกระบวนการของธุรกิจดูมาปรึกษาในโคราชนะคะว่าต้องทำยังไงแบบไหน
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เลยได้ไปเรียนสูตรมา
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็พัฒนาสูตรนะคะจากอุตสาหกรรมแล้วก็ของโครงการของสสวที่โคราชเนี่ยแหละค่ะเขาก็จะพัฒนาสูตรเรื่องของพริกไทยนะคะเรื่องของความชื้นการเก็บรักษา
ค่ะ อืม
และสำคัญคือการขยายตลาดเนี่ยก็สามารถสามารถกระตุ้นยอดขายให้เราได้
ค่ะค่ะในวันนี้เนี่ยเรามีการจัดสัมมนาอบรมสัมมนานะคะในหัวข้อแบบหลากหลายเลยนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ต่างๆ branding อะไรอย่างเงี้ยค่ะทางเอ่อ ผู้ประกอบการสนใจที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมคะอยากมีอะไรที่อยากจะให้สสวช่วยอีก
อ๋อในส่วนของออนไลน์เนี่ยนะคะทางสสวเนี่ยจะให้ความรู้เรื่องของออนไลน์อยู่แล้วเสมอๆด้วยนะคะเพราะว่ามีคอนเทนต์ใช่คอนเทนต์แล้วก็การโพสต์การแบบว่าคือแบบในในในใช่ค่ะในถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ได้ได้เต็มเต็มเลยค่ะเพราะว่าทางนี้เขาเขามีการ
ค่ะเสมอด้วยเรามีทุกปี ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออได้ประโยชน์
จัดขอถ่ายรูปให้ด้วยนะคะของสสวแล้วก็ถ้าอยากจะเพิ่มเติมเนี่ยคือทางเราเนี่ยค่ะอยากจะขยายเรื่องของการต่อยอดธุรกิจตอนนี้มันเป็นการขายปลีกและก็ขายส่งนะคะทางเรา
ใช่ใช่ ตอนนี้ขายทั้งปลีกทั้งส่งใช่ไหมคะ
ทั้งปลีกแล้วก็ส่งแล้วเรามองเห็นว่าตอนเนี้ยคือธุรกิจการค้าขายเนี่ยมันค่อนข้างจะไปเร็วและโตเร็ว
ค่ะ
เลยมองถึงการทำธุรกิจแบบแฟรนไชส์
อ๋อ
แต่สำคัญคือทางเราเนี่ยยังไม่มีความรู้เรื่องของการเปิดธุรกิจแฟรนไชส์
แหมจริงๆพี่จะจัดแฟรนไชส์ที่เชียงรายครั้งหน้าเนี่ย
<laughs> อยากอยากจะอยากจะได้ความรู้
เดี๋ยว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 เก็บข้อมูลเดี๋ยวหนูเอานามบัตรมา
ได้ค่ะอยากจะได้ความรู้เรื่องของแฟรนไชส์นะคะแล้วก็สำคัญคือเราเป็นเด็กที่ยังไม่มีเครดิตเท่าไหร่เราอยากจะเพิ่มเพิ่มเรื่องของเครื่องจักรซึ่งเครื่องจักรของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ
นะ อืมอืม ค่ะ
เป็นมาตรฐานนะคะ
จริงๆสสวมีกับร่วมกับ เอส เอ็ม อี Bank
ใช่ค่ะใช่
ไม่ทราบทราบเรื่องหรือยัง
อ่าเพิ่งเพิ่งได้ทราบเรื่องค่ะ
โอ้ต้องด่วนนะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ทัน
ค่ะได้ได้เพราะว่าเราเราเราอยากจะพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งค่ะก็จะนั้น
ค่ะค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะก็เอ่อประโยชน์นอกเหนือจากเอ่อสิ่งเอ่อเขาเรียกว่าใช้คำว่าอะไรเนี่ยอยากจะฝากอะไรดีกว่าฝากอะไรถึงเอ่อผู้ประกอบการที่ไม่ได้มาวันนี้
อ๋ออยากจะบอกว่าคือโครงการที่ที่เราได้เข้าร่วมอะค่ะถ้าถ้ามองเห็นจริงๆเนี่ยมันเป็นประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นสายไหนทั้งอาหารหรือไม่อาหารก็แล้วแต่มองว่ามันเป็นประโยชน์ที่เราไม่สามารถที่จะไปหาที่อื่นได้
ใช่มันอยู่ที่มุมมองเนาะแล้วทัศนคติของผู้ประกอบการด้วยเนาะ
ใช่แล้วสำคัญคือหมูยอที่ไอ้ทำตอนเนี้ยคือเราพัฒนาจนเราไม่ต้องใส่แป้ง
ว้าวจริงป่ะเดี๋ยวต้องชิมแล้ว
ใช่เราเราเรามองว่าเราพัฒนาจนถึงว่าวันนี้ผู้ผู้ผู้บริโภคอะค่ะปลอดภัยเรื่องของ หมูที่ไม่มีสารปรอท
อืม
นะคะแล้วไม่มีสารเคมี แล้วก็แป้งก็ไม่มี
อืม
สำคัญคือเราไม่ได้ใส่สารกันบูด อันนี้คือเราพัฒนามาเนี่ยเข้าปีที่สามแล้วค่ะ
มันอยู่ได้นานแค่ไหนคะถ้าไม่ใส่
ถ้าแช่เย็นจริงๆเนี่ยคือมันจะได้ประมาณ สิบสี่ วัน เพราะว่าหมูยอคือเราสุกแล้วนะคะ
อ๋อ
พร้อมทานได้เลย
อ๋อ
ค่ะ ก็จะมีข้อดีตรงนี้ อันนี้ก็คือจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้ทางผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ยเห็น
ค่ะ
ถึงประโยชน์
ค่ะวันนี้วันนี้พี่ว่าเราน่าจะได้องค์ความรู้ในเรื่องของการสร้างแบรนด์ด้วยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเยอะๆเนาะอันนี้น่าจะได้ประโยชน์จริงๆค่ะ
ที่เราจะได้รับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเกิดเทียบเทียบเทียบดูแล้วเนี่ยมองว่าการการ เขาเรียกว่าแบรนด์แล้วก็แพคเกจจิ้ง
เอออย่างเงี้ยเราน่าจะ
อ่าถ้าเราไปเอาข้อมูลจากข้างนอกเยอะค่ะค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรนะคะอันนี้เราเรามีทีมงานแล้วก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆที่เขาช่วยเหลือกันในโคราช
อืมอืม ค่ะ
อันนี้ดีเลยค่ะดีเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็สสวก็ยินดีที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการตลอดอยู่แล้วนะคะมีอะไรก็ประสานกับศูนย์ โอ เอส เอส ที่นี่ได้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ